สวัสดีค่ะ พบกับครัวบันนี่นะคะ วันนี้นะคะต่ายก็มีวิธีการทำยำขนมจีนปลาทูน้ำยำนะคะแซ่บๆมาฝากกันค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำหัวเชื้อน้ำยำกันนะคะ ก็ใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะ สองร้อยกรัมค่ะ หรือประมาณสี่ทัพพี น้ำมะขามเปียกค่ะ สี่ทัพพี น้ำเปล่านะคะ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ค่ะ หรือประมาณสี่ทัพพีเหมือนกัน น้ำปลานะคะ หกสิบ มิลลิลิตร นะคะ หรือประมาณสองทัพพี น้ำกระเทียมดองค่ะ สองทัพพี เราตั้งให้ตัวน้ำเชื่อมนะคะ มีความแบบข้นขึ้นนิดนึงนะคะ ให้เดือดนิดนึง น้ำตาลนะคะ จะส่งกลิ่นหอมค่ะ นี่นะคะ เราก็เตรียมของนะคะ พร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามายำกันเลยนะคะ อันนี้น้ำตาลเคี่ยวที่เราเคี่ยวไว้นะ ใส่ไปเลยค่ะ สองทัพพี น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้านะคะ ค่อนทัพพีค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง น้ำมะนาวนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ หรือประมาณหนึ่งลูกนะคะ พริกป่นนะคะ เผ็ดมาก เผ็ดน้อยตามชอบเลย พริกแดงจินดาค่ะ ตามชอบ แต่ใส่พริกขี้หนูลงไปด้วยนะคะ หอมแดงค่ะ ปลาทูค่ะ หมูยอค่ะ นัวๆเลยนะคะ ขนมจีนจ้า ชอบแบบน้ำน้อยน้ำมากก็เอาเลยนะคะ วันนี้เรามาทำน้ำแบบคลุกคลิก ถึงเครื่องกัน ค่อยๆยำนะคะ ให้แบบเข้าเส้น ถั่วลิสงคั่วค่ะ ผักชี อ่า แต่ใส่พริกแห้งลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ถั่วฝักยาวนะคะ เดี๋ยวเราจัดจานเสิร์ฟกันเลยค่ะ